5 กันยายน 2565 อัปเดตความคืบหน้าล่าสุด การลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ลงแบบไหนได้รับสิทธิ์แน่นอน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ต้องเป็นเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันนี้ ยังมีผู้คนหลั่งไหลเข้าลงทะเบียนกันอย่างแน่นหนา ทั้งในเว็บไซต์และธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันต่อค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ วันที่ 5 กันยายน 2565 เป็นวันแรกสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่เคยเรียกกันว่าลงทะเบียนบัตรคนจน ตรวจสอบจากกระทรวงการคลัง กำหนดการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ในช่วงระหว่างวันที่ 5 กันยายน ถึง 19 ตุลาคม การลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปีนี้ ทุกคนจะต้องลงทะเบียนใหม่ ผ่านช่องทางการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ช่องทางการลงทะเบียน ณ หน่วยงานรับลงทะเบียน ได้แก่พื้นที่ทั่วประเทศ สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานเขตกรุงเทพ ธนาคาร ธ.ก.ส. ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย จุดให้บริการของธนาคารดังกล่าวมากกว่า 7,000 แห่ง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว รวมทั้งผู้ที่ไม่เคยมีบัตร จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน ซึ่งกระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนคนจนรอบใหม่ ภายในเดือนมกราคม 2566 ยังมีสำนักข่าวหลายสำนักรายงานว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันแรกเช้านี้ ยังมีปัญหาเรื่องการเตรียมเอกสารแบบฟอร์มโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ และหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง เอกสารที่ต้องใช้ในการลงทะเบียน กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว แบบฟอร์มลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับกรณีผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัว แบบฟอร์มลงทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชน คู่สมรสพร้อมลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบุตร หรือสำเนาสูติบัตรพร้อมลงลายมือชื่อ ทั้งนี้กรณีที่คู่สมรสและบุตรของผู้ลงทะเบียนเดินทางมาแสดงตัวที่หน่วยรับลงทะเบียน พร้อมแสดงบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน สำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนได้ โดยใช้เอกสารดังนี้ แบบฟอร์มลงทะเบียน บัตรประจำตัวผู้ลงทะเบียน พร้อมลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวคู่สมรส พร้อมลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวบุตร หรือสำเนาสูติบัตร พร้อมลงลายมือชื่อ เอกสารสำหรับการมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจ บัตรประจำตัวประชาชน ผู้ได้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ หรือใบรับรองแพทย์ ก่อนเดินทางไปลงทะเบียน อย่าลืมตรวจสอบเอกสารให้ครบ จะได้ไม่เสียเวลา และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ